สวัสดีครับ ผมพีทนะครับผมจาก360 Truck วันนี้เราอยู่ใน PT Station วังน้อย 3 ในรายการไปด้วยดิพี่เทปพิเศษนะครับผม เราอยู่ใน PT maxCAMP นะครับผมใน PT Station วังน้อย 3 วันนี้ 360 Truck จะมีอะไรมามอบให้พี่ๆผู้ให้บริการขนส่ง ตามไปดูกันเลยครับ ใน PT maxCAMP มีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเมื่อพี่ๆผู้ให้บริการขนส่งทุกท่านนะครับเข้ามาจอดรถพักผ่อนที่ PT วังน้อย 3 แล้วเนี่ยพี่ๆทุกท่านนะครับผมก็จะสามารถเข้ามาอาบน้ำแล้วก็เข้ามาใช้สิ่งอำนวยความสะดวกใน PT maxCAMP ได้อย่างสบายใจเลยนะครับผม เมื่อพี่ๆผู้ให้บริการขนส่งทุกท่านนะครับผมเข้ามาอยู่ใน PT maxCAMP แล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผมในการซักผ้าได้เลยเพียงแค่พี่ๆผู้ให้บริการขนส่งเนี่ยมีแค่ PT Max Card แค่ใบเดียวก็สามารถใช้ได้ทุกอย่างแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผมเมื่อพี่ๆผู้ให้ขนส่งเนี่ยเข้ามาอยู่ใน PT maxCAMP นะครับผมเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างที่นอนนะครับผมแล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับผม โดยใน PT maxCAMP เนี่ยมีทั้งแสงไฟแล้วก็พัดลมนะครับผมให้พี่ผู้บริการขนส่งเนี่ยสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้โดยอย่างสบายใจนะครับผมไม่ว่าจะเหนื่อยล้าแค่ไหนก็สามารถเข้ามานอนได้เลยนะครับผมใน PT maxCAMP โดยนอกจากนี้แล้วนะครับผมทาง PT Station เนี่ยได้มีห้องน้ำอำนวยความสะดวกแสนสะอาดให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมได้เข้ามาใช้บริการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิง สามารถเข้ามาใช้บริการได้อย่างเต็มที่เลยครับ ครับผมโดยนอกจากจุดพักผ่อนหย่อนใจสำหรับพี่ๆผู้ให้บริการขนส่งทุกท่านแล้วเนี่ยทาง360 Truck นะครับผมได้จับมือกับ PT Station วังน้อย 3 นะครับผมในการติดตั้ง วิธีการสมัครสมาชิกเข้ามาค้นหางานแล้วก็รับงานกับทาง 360TRUCK นะครับผมแล้วก็มีทีวีแล้วก็ playlist ให้พี่ๆผู้บริการขนส่งทุกท่านได้เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็สามารถดูวิธีการค้นหางานรับงานแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่พี่ๆทุกท่านนะครับผมได้รับชมไปด้วยดิพี่เทปพิเศษนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอให้พี่ๆได้ร่วมเข้ามาสนุกแล้วก็เข้ามาใช้บริการใน PT maxCAMP แล้วก็ใน PT Station วังน้อย 3 กันเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ
360TRUCK รวมงานขนส่งรถบรรทุกทั่วไทย ค้นหางานได้จากทุกที่บนมือถือ สนใจวิ่งงานกับเรา แอดไลน์ @360carrier ได้เลยค่ะ